นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพฤหัสบดีแรม สิบสอง ค่ำเดือน สาม ปีเถาะ วันนี้เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้สีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกเสียบโชคของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุดทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศ อีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดงเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กต่อเต่าถอถุงทอทหารทอทงและนอนหนูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลาสอโบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคู่เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่างเลขมงคลวันนี้ เลขหนึ่งเลขเก้าและเลขแปด Mindset วันนี้ วอร์เรน บัฟเฟตต์กล่าวไว้ว่าแม้ว่าเราจะมีพรสวรรค์และใช้ความมุมานะมากแค่ไหนแต่ผลลัพธ์บางอย่างอาจต้องใช้เวลา ก้าวเดียวไม่ถึงฟ้าต้องค่อยเป็นค่อยไปจึงจะสำเร็จขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ